ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละครน้อง Hikari กันนะครับนะน้องแกเป็นตัวละคร limited นะครับผมนะที่เพิ่งจะเข้ามาได้ไม่นานนะครับ ตัวละครตัวนี้เก่งแค่ไหนน่าเปิดหรือไม่นะครับผมคลิปนี้เราจะมาสรุปกันนะครับ และเช่นเดิมครับผมหากต้องการจะเติมเงินเกม BlueArchive เซิร์ฟ Global ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจิโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมอย่างแรกเรามาดูความสามารถของตัวน้อง Hikari กันก่อนนะครับนะน้องแกทำได้บ้างปะดูกันเลยครับ อย่างแรกครับผมนะตัวละคร Hikari ครับผมนะเข้ามาในฐานะตัวละคร striker นะครับนะเป็นตำแหน่ง support ครับผมกระสุนม่วงเกราะแดงในเมืองสีแดงกลางแจ้งสีเหลืองในอาคารสีเขียวนะครับนะ skill ของน้องแกครับผมนะค่อนข้างจะพิเศษหรือแปลกประหลาดกันดีกว่านะเหมือนกับตัวของน้องแกเลยหลักๆครับผมนะเดี๋ยวขอ up ให้สุดนิดนึงนะครับนะ อย่างแรกครับผมนะก็คือตัวของน้องแกครับผมนะจะมีค่า cost ในการใช้ skill อยู่2ครับเลือกเป้าหมายเพื่อนของเรา1คนที่ไม่ใช่ตัวของน้องแกนะครับผมนะทำการ buff กระสุนนะครับผมในส่วนของกระสุนม่วงนะครับผมนะได้ถึง 92.7% นะครับผมนะจากนั้นครับผมนะจะทำการช่วยลดค่า cost ครับผมนะที่มีการเพิ่มเติมย้ำว่าเป็นการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมลดลง2แต้มนะครับนะซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะสามารถส่งผลได้1ครั้งนะครับผมนะในการกดใช้ skill ครับหมายความว่าไงการมีการ cost เพิ่มเติมครับผมก็คือพวก skill ครับผมนะที่มีการเพิ่มในส่วนของค่า cost ปกติครับอย่างเช่นตัวละครอย่างมิโดริครับผมนะที่ปกติจะมีค่า cost 4ใช่ไหมสามารถเพิ่มเติมค่า cost เป็น7ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นต้นนะพูดง่ายก็คือตัวของน้องแกครับผมจะเอาไปใช้กับพวกตัวละครที่มี skill แปลกๆครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะที่เราเห็นง่ายๆอย่างเช่นตัวของ มิโนรินะครับนะที่ประมาณว่าปกติจะมีค่า cost ประมาณ4ไงแต่เราก็สามารถจ่ายค่า cost ได้มากกว่าปกติเป็นต้นนะครับนะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้ดูนะพวกค่า cost ประมาณนี้ก็ได้ครับนะตัวของ ซาสึกิก็ได้ครับนะพวกประมาณเนี่ยประมาณ 3-6 ใช่ไหมครับเนี่ยใช่ 3-6 ตรงส่วนนี้ตัวของน้องแกครับผมก็จะช่วยลดค่า cost ตรงส่วนนี้ได้2แต้มเนี่ยแหละครับผมพวกค่า cost เพิ่มเติมประเภทนี้นะ เนี่ยนะแน่นอนครับผมว่าตัวละครตัวนี้ออกแบบมากะให้เล่นกับตัวละครอย่างโนซามิครับผมคู่หูของน้องแกก็คือ 4-6 ประมาณนี้นะ โอเคนะครับนะอันนี้คือเข้าใจนะครับผมในส่วนของค่าคอร์สเพิ่มเติมประมาณนี้นะดังนั้นถ้าเกิดตัวละครตัวไหนของเราที่มีค่าคอร์สปกตินะครับผมนะอย่างเช่นพวกค่าคอร์ส2พวกนี้น้องแกก็จะไม่ช่วยลดให้นะครับนะ มาต่อครับผมก็คือในส่วนของน้อง skill ครับเมื่อน้องแกครับผมมี stack ครับผมสัญญาณการออกตัวครบ3อันนะครับผมนะจะทำให้สัญญาณการออกตัวตัวส่วนนี้หายไปนะครับผมและจากนั้นตัวละคร striker ของเราทุกคนนะครับผมนะจะได้ในเรื่องของการเพิ่มกระสุนม่วงครับผม buff กระสุนม่วง 22.3% นะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของเลเวล7นะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว up ให้สุดก่อนดีกว่าถ้า up เป็นสุดนะครับผมนะก็จะได้ตามนี้เลย ก็คือ เพิ่มเป็น 29% ครับผมส่งผลนาน 25 วิครับผม cooldown skill อยู่ที่ 20 วิครับ passive ครับเป็นการเพิ่ม Max HP 26.6% skill รองนะครับผมนะเมื่อตัวละครตัวอื่นของเราที่ไม่ใช่ตัวของน้องแกมีการกดใช้ skill ทุกๆ 2 ครั้งนะครับผมนะตัวของน้องแกจะได้รับ buff เพิ่มความเร็วในการโจมตี 30.6% ส่งผลนาน 30 วิและได้ stack ครับผมสัญญาณการออกตัว 1 stack นะครับนะซึ่งสามารถสับกดได้สูงสุดคือ 30เอ้ยเคยผมเก็บได้สุดคือ 3 แต้มนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับนะ โอเคมาดูในส่วนของการปลดปืนกันหน่อยนะครับนะปลดปืนครับผมตัวของน้อง Hikari นะครับผมนะก็จะได้ผลของการ buff effect ที่นานขึ้น นะแล้วก็เมื่อปลด3ดาวครับผมจะได้ความชำนาญในด้านสถานที่เพิ่มมากขึ้นครับแต่งั้นสำหรับตัวละครของน้อง Hikari นะครับผมนะก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่3ดาวเลยนะครับผมนะและถ้าเกิดจะ up อีกทีนึงก็ควรจะขึ้นไปถึงในส่วนของ5ดาวปืน2ทันทีนะ อ่ะก็โอเคในส่วนของการใช้งานครับผมนะตัวของน้องแกจะเป็นตัวตอบโจทย์ในส่วนของ raid boss ตัวใหม่นะครับผมนะซึ่งเป็นตัวที่อยู่ในหอศึกทลายพันธะนะครับนะ นะครับผมอันนี้นะครับ
あれ、見えますか？
เป็นศึกทลายพันธะตัวใหม่นะครับผมนะ
ララナちゃん。認証完了。
ชื่อทีฟาเลนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะ
ようこそ、猫猫先生。
ก็เป็นที่ตอบโจทย์ครับผมนะที่หลายคนเขานิยมเล่นกันเยอะพอสมควรเลยในส่วนของตัวทีฟาเลนะครับนะ เดี๋ยวครับผมทีมเคลียร์นะครับนะน้องแกจะอยู่ประมาณนี้ครับผมนะก็คือมีการใช้งานอย่างต่อเนื่องเลยนะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ไว้ดีมาก แต่เอาไว้ลุยโชว์ทีหลังกันละกันนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในส่วนของการใช้งานของน้องแกกันสักนิดในฉากนะ
ようこそ。
อ่ะโอเคครับมาเริ่มต้นนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูกันก่อนนะก็จะมีการเซตครับผมในส่วนของตัวละครต่างๆนะมีตั้งแต่ตัวของฮานาโกะฮินะนะครับผมนะแล้วก็ตัวของน้องโนซาบิครับผมซึ่งเป็นคู่หูของน้องแก่ให้เรียบร้อยนะ โอเคนะครับนะ
ニム？いいよ、任せて。
มาอุ้มให้ดูก่อนนะครับ
光選手の飛行モード移行。ブーン。
<laughs> น่ารักดีนะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการ set skill นิดนึงนะครับผมนะก็เริ่มจากเอาตัวของ ตัวนี้ก่อนกันละกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้กับตัวของโนโซมิเป็นที่หลังเลย ไปดูกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับผมนะเราจะใช้ skill ครับผมของน้องแกครับผมขึ้นมาก่อนนะครับนะลองเล็งจากตัวของฮานาโกะก่อนนะครับผมอย่างที่เห็นบอกนะว่าตัวของฮานาโกะไม่มี skill ในการเพิ่มเติมอยู่แล้วดังนั้นการ buff ของตรงส่วนนี้ไปเนี่ยจะไม่ส่งผลอะไรเลยนะครับ
うん、パチパチ。うん、
เดี๋ยวผมได้ buff แล้วนะครับผมนะแต่ไม่มีการลดค่าคอร์สเลยนะครับนะ ดังนั้นก็เดี๋ยวเราจะไปดูครับผมนะให้กับตัวละครตัวอื่นกันบ้างนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะมีค่าคอร์สครับผมแม้ตัวของโดซมินะครับผมนะจะมีค่าคอร์สด้วยนะ
超無敵でオートラム推進。恥ずかしいです。デートがこれとこれと。
เห็นไหมครับผมพอมีการเพื่อนใช้นะครับผมนะตัวของน้องแกก็จะมี stack เพิ่มขึ้นมาละ1 stack นะครับ เอาละทีนี้ค่าคอร์สครับผมนะก็จะมาละเดี๋ยวเราจะใช้กับตัวของโนโซบินะครับนะ
失礼します。コンプリート。
ค่าคอร์สครับผมก็จะลดลงนะครับผมเห็นไหมก็กลายเป็นค่าคอร์ส4ครับผมจากปกติจะเป็นค่าคอร์ส6นะ
休み休み。
มาดูส่วนของความแรงกันหน่อยดีกว่านะครับนะ <laughs> ชอบเสียงเครื่องน้องแกจริง ตากเข้าไปนะครับนะเรียบร้อยครับมอไซค์โดนรถชนตายแล้ว
これこれ。
เอาละครับผมก็จบไปเรียบร้อยครับผมนะในส่วนของการใช้ skill ของน้อง Hikari นะครับผมนะพูดง่ายก็คือน้องแกเนี่ยค่อนข้างจะใช้งานต้องเล่นคู่ตอนนี้ออกแบบมาเพื่อให้เล่นคู่กับตัวของโนโซมิเท่านั้นนะ
ようこそ。
ค่อนข้างจะ ใช้งานยากอยู่นะครับนะแต่ด้วยความน่ารักของน้องแกครับผมไม่เป็นไรครับเราให้อภัยได้นะครับนะ
ジャングル。
เอาละสำหรับตัวละครตัวนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับนะแต่ว่าเรายังเหลืออีกหลายตัวละครครับผมที่จะเข้ามายังไงท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ